นี่คือจุดเริ่มต้น เอาหยุดหยุดกับเพื่อนเราเป็นพวกอสัตตินะกูนะช่วยเออ ไอ้พวกนี้เป็นไงวะ เพื่อนนะเพื่อนนายช่วยไปบอกทีว่าห้ามเอาอาวุธเข้ามาด้วย นี่คือใครอ่ะ ไม่รู้ โอเคไปกันต่อครับดีครับสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมเคียร์ในเกม เดิมหนึ่งแมนนะครับโอเค <laughs> Secret คิดว่าผมรู้ได้ไงวะพอดีผมแค่เผลอไปเองโอเคโอเคขึ้นมาแล้วผมไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆเฮ้ยไม่เห็นตัวสวยเอาไปกิน Rider Kick สักหนึ่งดอกโอเคแล้วอีกตัวมาช้างมันต้องเรียน อ๋อ โอเคสวยอีกแค่สองตัวโอเคเออแต่ทำไมไม่ไม่เตะสักทีวะเฮ้ยเตะโดนสิอ๋อโอเคเตะโดนนะโอเคเก็บเหรียญก่อน ชักพลังโชว์เท่ว่ะเป็นหนึ่งที โอเคไม่ต้องงงครับเพราะผมรู้ secret ได้ไงครับ อืมมันเผลอไปโดนนะอืมใช่บอกว่าใช่บอกว่า เออช่างมันเถอะ โอเคครับไปต่อครับ เอ้ยเอ้ยดูอยู่นี่ไงพี่ไม่เห็นเหรอนี่ตัวกระโดดอยู่ในนี่ไงโอ้ยสวยสวยสวยอยู่ไม่เห็นอยู่ไม่เห็นโอเคโอเคโอเคไม่เห็นอ้าวไม่ไม่เห็นเฉยฉันก็มองต่ออีก โอ้ยนี่ไงตูกระโดดเตะอยู่เนี่ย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 ไม่เห็นโอ้ไม่งั้นปาไม่เบไม่โอ้เห็นแล้วในที่สุดเอก็เห็นตัวแล้วก็เทนะตัวกระโดดมาโอเค Rider Kick ไปโอ้หนึ่งดอกปิดเลยว่ะโอเคช่วยไม่ได้ในเมื่อพวกนี้ไม่ไปเห็นตูจะบุกเข้าไปเองนี่แหละโอเควูสวยอะ Rider Kick ผิดตัวไม่โดนไม่โดนสวยอะสวยอะโอเคจะทุ่มไป มามาสิมาโอเคพวกเองจะสู้ตัวไม่ได้หรอก นี่คิดหรือว่าไม้กระบองที่เป็นของผู้ชายพันดีจะมาสู้กับกำปั้นพวกนี้ได้ <laughs> เตะโง่ไปเอ้ยเตะหม้อไปเตะเตะเอาเงินมาโอเคครบแล้ว โอเคไปต่ออุ้ยสวยอ้าวอุ้ยเมฆเมฆหายไปโอเคเมฆมาอย่าเพิ่งหายนะโอเค ก็ก็ก็ลุงมีอะไรขายบ้างเออลุงผมขอซื้อ อาร์ พี จี ลุงอะไม่ได้เจ้าหนุ่มโอเคงั้นผมไปกันถ้าลุงไม่ยอมขาย อาร์ พี จี ให้โอเคเออโอ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาทำร้ายผู้บริสุทธิ์เฮ้ยโอเคเอาไปกินอีกสักหนึ่งดอก Rider Kick ไปสักดอกมาสิสองตูก็ไม่หวาน มัดลูกกระเวียชาติ อ้า ฮ่า อุ้ยเจ็บนะเว้ย ให้ตายเถอะ มาเว้ยไม่มาเยอะ Rider Kick ตัวมาดีกว่าเอาไปกิน Rider Kick ตัวที่สองตัวที่สามยังบนตะเวียนชา อ้า Triple kill ใช่ป่าวะเอ้ยมันต้อง double เออ จะพูดว่า triple มันก็ triple ได้อยู่นะ แต่ว่าไม่สามตัวติดต่อไงเออนับก็ได้ว่า triple kill โอเคมี secret ไหมเนี่ยโอ้ไม่มีมั้งมันคงไม่มีมั้งโอเคไม่มีโอเคเก็บเหรียญไป นึกว่ามีโอเคไปกันต่อดีกว่าโอเคหา secret ต่อ โอเคเออทำไมมันต่อยไม่โดนอ๋ออ๋อไม่หาไม่ทันที่หมอโอเคอืมเออทำไมมัน เออทำไมเออ <laughs> แท้จริงตัวก็รู้ว่ามี secret อะ <laughs> ใช่ตัวอยากมี secret แต่ตูเซอร์มือไปว่ามันต้องทำยังไง เออไปดู spoil มาแล้ว <laughs> โอเคโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบตกเกือบตกเกือบตกสวยแล้วโอ้ย ไปตาย อยู่ได้โอเคคราวนี้ตัสดิโอเคไปถึงจุด save โอเคไปกันต่อโอ้ให้ตายเถอะ โอเคเก็บมีดมา โอเค โอ้ตูไม่หายไปไหนหมดเนี่ยเออนี่มันคงไม่ใช่แผงงวงออกตูใช่ไหมเนี่ยโอเคช่างมันเถอะ ไปเตะหม้อก่อน เออนั่นนี่ ไปไปไม่ได้ เดอะเวิลด์มาทำอะไรที่นี่เดี๋ยวก่อนศัตรูนี่มันหนึ่งสอง สามสี่ ทำไม นี่มัน ดักชัดชัด เดี๋ยวทำไมฉันถึงยังขยับได้อยู่วะเนี่ย เออ ไอ้ตูมัน หรือว่ามันยังมีมากกว่านี้อีกต้องชนะเท่านั้นไม่นะหลอกเรื่องชัดๆมันน้อยแล้ว น้อยแล้วไปมันไปเรียน แพ้แล้วก็ ถ้าแพ้แล้วก็ เออ จะไม่แพ้โว้ย เข้ามา หมอหมูจะกี่คนเท่าไหร่กูก็จะอัดทีมม่วงไปคุยกับรักมะม่วงเออ เออ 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 แล้วพี่โตมาได้ไงวะ เฮ้ยไอ้พี่โตมาได้ไงแล้วทำไมมันมีตัวสองมาโจโจ้มาได้ไงวะเออช่าง โชคดีที่บ้าง เหนื่อยไปป่าเลยดูซิสกอร์ใช่ไหมใช้ได้ป่าวะ ถ้าสำหรับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เหนื่อยสวัสดีครับ